เสน่ห์เครื่องราง ตอนที่ 18 เหรียญขวัญถุงรัชกาลที่ 9 นับว่าเป็นเครื่องรางมงคลที่สำคัญยิ่งของชาวไทยทุกคนก็ว่าได้ เงินขวัญถุงตั้งแต่โบราณ มักจะมีความเชื่อว่าเป็นสิ่งวิเศษที่มีการทำขึ้นมานานมากแล้ว เวลาออกเดินทางเจรจาค้าขายต่างบ้านต่างเมือง ก็จะถือเรื่องโชคลาง จึงพกเหรียญขวัญถุงติดตัวไปตลอด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน มักจะนำเหรียญชนิดต่างๆที่หาได้ รวบรวมแล้วนำมาทำพิธีปลุกเสก ลงอักขระเลขยันต์บ้าง ดอกโคดบ้าง แล้วแต่ท่านจะถนัด พอเสร็จพิธีก็จะนำออกมาแจกให้ลูกศิษย์ลูกหาในวาระต่างๆ เพื่อเอาไว้บูชาในบ้านบ้าง ร้านค้าบ้าง ที่ทำงานบ้าง เพราะเชื่อว่าพระบารมีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นสิ่งสำคัญสูงสุด จะนำพาให้ผู้ที่บูชาเปรียบเสมือนการเริ่มต้น ชื่อก็บอกอยู่แล้ว เงินขวัญถุง ผู้ที่บูชามักจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ค้าขายร่ำรวยเงินทอง ตัวอย่างเช่นเหรียญชุดหนึ่ง เป็นเหรียญขวัญถุงที่มีความตั้งใจมากๆ โดยตัวเหรียญเป็นรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นำมาถักเข้ากับเมล็ดข้าวอย่างปราณีตและสวยงาม รวมถึงสายสิญจน์ เชื่อว่าน่าจะเป็นเมล็ดข้าวที่ได้จากงานแรกนาขวัญที่ท้องสนามหลวง ซึ่งบ่งบอกถึงการเริ่มต้นฤดูกาลเพาะปลูก ที่ในหลวงท่านเป็นผู้หว่านข้าวในพิธีท้องสนามหลวง พอเสร็จพิธีแล้ว ชาวนาก็จะไปเก็บเพื่อเอามาผสมกับข้าวในนา บางเชื่อว่าข้าวในนาจะอุดมสมบูรณ์ให้ผลผลิตดี และเอาไว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เก็บไว้เป็นขวัญและกำลังใจ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งมงคลที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจอย่างมาก จึงเป็นที่หวงแหนของคนที่มี ส่วนมากจะเก็บไว้บูชา ซึ่งพบเห็นกันน้อยมากในท้องตลาด ถือเป็นเครื่องรางที่หาดูได้ยากอีกชิ้นหนึ่ง ใครมีไว้ก็เก็บรักษาให้ดี ที่มาโดย ตั้มเชียงใหม่ ขอขอบคุณที่มาเนื้อหาจาก หนังสือพิมพ์ เชียงใหม่นิวส์